ขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการประเภทที่9นะครับก็คือนันทนาการพิเศษครับนันทนาการพิเศษเนี่ยเป็นกิจกรรมนันทนาการที่จัดขึ้นในเทศกาลพิเศษมีการเตรียมสถานที่เปิดโอกาสให้ชุมชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าร่วมด้วยอย่างเช่นพวกสงกรานต์ลอยกระทงปีใหม่โดยแบ่งออกเป็นกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นพวกการลอยกระทงงานสงกรานต์ต่างๆ หรือนิทรรศการประเภทส่งเสริมความรู้อย่างเช่นการประกวดสิ่งประดิษฐ์การประกวดต้นไม้หรืออาจจะเป็นการแสดงบนเวทีอย่างเช่นละครดนตรีหรือเป็นการประกวดทักษะความสามารถอย่างเช่นทักษะการจัดสวนการจัดตู้ปลาหรือแม้แต่การเต้นรำพวกลีลาศการเต้นรำพื้นเมืองเป็นต้น ขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการประเภทที่10ก็คือวรรณกรรมครับวรรณกรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคคลมีทักษะความรู้ความสามารถทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีจินตนาการซึ่งแบ่งออกเป็นหลักๆก็คือ วรรณกรรมประเภทการอ่านวรรณกรรมประเภทการอ่านเนี่ยเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีหลากหลายอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นวนิยายการ์ตูนประวัติบุคคลสำคัญหรือวรรณกรรมอื่นๆ 2 วรรณกรรมประเภทการเขียนอย่างเช่นการเขียนร้อยแก้วร้อยกองนิยายเรื่องสั้นหรือแม้แต่การแต่งเพลงเป็นต้น 3 วรรณกรรมประเภทการพูดอย่างเช่นการพูดโต้วาทีผู้ประกาศข่าวพิธีกรเล่านิทานการอภิปรายหรือการพูดในที่สาธารณะเป็นต้น ขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการประเภทที่11นะครับก็คือบริการอาสาสมัครบริการอาสาสมัครเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์ และการให้การยอมรับให้ความร่วมมือของชุมชนทำให้เกิดการพัฒนาซึ่งจะแบ่งออกเป็น1เลยการพัฒนาชุมชนอย่างเช่นพัฒนาโรงเรียนวัด 2. อาสาสมัครลูกเสือชาวบ้าน 3. อาสาสมัครด้านกีฬาสโมสรชมรมต่างๆ 4. อาสาสมัครจัดกิจกรรมประเภทศิลปะชุมชน 5. อาสาสมัครนันทนาการนอกเมือง 6. อาสาสมัครจัดกิจกรรมค่ายพักแรมเยาวชน 7. ศูนย์เยาวชนอบรมนักเรียนนักศึกษา 8. สมาคมมูลนิธิเยาวชนอาสาสมัครอย่างเช่นพวกมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิสายใจไทยเป็นต้น ขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการประเภทที่12นะครับก็คือการท่องเที่ยวทัศนศึกษาการท่องเที่ยวทัศนศึกษาเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตสร้างความประทับใจซาบซึ้งในธรรมชาติได้มีโอกาสศึกษาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็อารมณ์เป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างเพื่อนมนุษย์กับธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมซึ่งจะแบ่งออกเป็น 1. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านศิลปะและดนตรีอย่างเช่นพวกพิพิธภัณฑ์โรงละครโรงภาพยนตร์ศูนย์วัฒนธรรมหอศิลป์หรือศูนย์สังคีตเป็นต้น 2. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านวรรณกรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์ อย่างเช่น ทัศนศึกษาที่วัดโบราณสถานอุทยานแห่งชาติต่างๆ 3. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านการติดต่อสื่อสาร อย่างเช่นไปที่สถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ 4. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านสถานที่ราชการ อย่างเช่นที่ทำเนียบรัฐบาล กระทรวงต่างๆ 5. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ป่าชายเลน อุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเป็นต้น 6. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านโรงงานแล้วก็สถานประกอบการต่างๆ อย่างเช่น พวกโรงงานรองเท้า โรงงานผลิตเสื้อผ้า หรือโรงงานทอผ้าเป็นต้น 7. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อย่างเช่น ไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ท้องฟ้าจำลอง หรือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ 8. การท่องเที่ยวทัศนศึกษาแหล่งสุขภาพอนามัยต่างๆ อย่างเช่นไปที่สวนสาธารณะหรือศูนย์สุขภาพต่างๆ เป็นต้น